เพื่อนๆวันนี้ยายจะมาผัดเส้นใหญ่ ไก่สับนะเพื่อนๆใส่ต้นคะน้านะ คะน้าอะไรนะต้นใหญ่ๆยายก็เรียกไม่ถูกไม่รู้ว่า คะน้าฮ่องกงยายเรียกถูกหรือเปล่า แต่ว่าเขาจะกรอบหวานมากนะเพื่อนๆแล้วก็กระเทียมสับแล้วก็เครื่องปรุงนะเพื่อนๆมาดูยายปรุงกันเลย สวัสดีเพื่อนๆ หนาว <laughs> เลยต้องใส่แบบนี้นะเพื่อนๆแต่ยังคงคอนเซปต์แม่ครัวคอกระเช้าอยู่นะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว เจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็ใส่หมูบด ไก่บดเพื่อนๆไม่ใช่หมูไก่บด คั่วให้ไก่สุก ยายว่ามันสุกช้าเอาน้ำเพิ่มไป น้ำไม่มีอีก ก็ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำนิดหน่อย เพื่อช่วยให้เนื้อสุกไว พอน้ำแห้งไปมันก็จะเหลือน้ำมันเหมือนเดิมนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัว ผัดให้สุก แล้วก็ใส่แกนคะน้าลงไป ใส่แกนคะน้าลงไปแล้วก็ปรุง ใส่อย่างละนิดเพื่อนๆเพราะว่ามันน้อยมันจะได้ไม่เค็ม แล้วก็ใส่ อันนี้ยายกินเองก็เลยใส่น้ำมันหอยได้ หรี่ไฟก่อน ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส น้ำมันแห้งแล้วเพื่อนๆ ใส่น้ำลงไป ใส่ซีอิ๊วค่ะลงไป โอ้ยซีอิ๊วหมด ตายแล้ว ต้องซื้อ ตายแล้ว เยี่ยม ไม่ต้องปรุงอะไรเลยเพื่อนๆ อร่อย ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัด ผัดแบบยายนี่นะ จะเข้าถึงเส้นเลยนะเพื่อนๆ เส้นจะไม่จืด ลืมของดี ลืมของดีเพื่อนๆ ลืมของดีไข่ ตอกไข่นี่นะเพื่อนๆ ตอกปุ๊บใส่กระทะปั๊บเป็นการเสี่ยงนะ ถ้าไข่เสียก็จะเสียทั้งกระทะนะ ยายก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเทตอกใส่ถ้วยก่อนแล้วก็เอาลงมาเท ยายแนะนำเพื่อนๆนะ แต่ยายอ่ะไม่ทำ เก็บให้เรียบร้อยก่อน อุ้ย โอ้ ยายเป็นคนเรียบร้อย ชนนู่นชนนี่ ถ้าเพื่อนๆจะให้สวยงามนะ เจียวไข่ไว้ก่อน พอผัดเส้นอะไรเสร็จแล้วก็เอาไข่ลงนะ มันจะสวยงามเพื่อนๆ แต่ถ้าผัดแล้วเอาลงมันก็จะแบบยายอย่างเงี้ยลูก แต่ก็กินได้อร่อยด้วยนะ เราก็มากินกันเลย โอ้ เส้นใหญ่ผัดต้นคะน้าหรือผัดแกนคะน้านะ เอา มันก็อร่อยนะเพื่อนๆ ดูเหมือนง่ายๆ แต่อร่อยเวอร์วัง อร่อยเวอร์วังเพื่อนๆ มากินข้าวเช้ากับยายค่ะ ไอ้แกนคะน้านี่นะ ปอกเปลือกให้หมดแล้วราดด้วยน้ำมันหอยนะ กินอร่อยนะเพื่อนๆ มากินข้าวกับยายเพื่อนๆ ก็จะไม่ไหม้หน่อยนะ แต่ที่ไม่ไหม้เนี่ย ยายชอบมากอร่อย กินกาแฟกันเพื่อนๆ เติมพลังเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ไปทำงานนะเพื่อนๆนะ กาแฟกับซาลาเปา